เต็งหนึ่งมาสงสารซุปเปอร์บอนกับตะวันฉาย
ถ้าลด weight ได้ก็จะลดครับเพราะว่า weight นี้มันใหญ่ไปนี่ก็เจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ดนะครับผมชั่งตอนมาต่อยผมเจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบหกเองครับก็ใครก็ได้ครับไม่ได้เกี่ยงกันแล้วครับ
คือเมื่อเต็งหนึ่งกล้าบอกว่าจะมาในรุ่น เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ด โล ซึ่ง มีเข็มขัดของตะวันฉายอยู่ตรงนั้นมีคู่ต่อสู้อย่างซุปเปอร์บอนมีคู่ต่อสู้อย่างโจณัฐวุฒิ แล้วก็ไหนจะเจ้าคนตัวสูงๆประปั๊มปั๊มอะไรสักอย่างเนี่ยแล้วก็เผลอๆอาจจะมีปตทเข้ามาด้วยตรงนี้ต้องบอกว่าเดือดจริง คือรุ่นที่เต็งหนึ่งอยู่เนี่ยคู่ต่อสู้ตัวใหญ่นั้นเลยดูอย่างเอ่อ ริเกียนพวกนี้คือแบบมันอยู่แถวๆหนึ่งร้อยแปดสิบแปดขึ้นไปซะเยอะอะ ความสูงอะบางคนก็หนึ่งร้อยเก้าสิบกว่าๆไปเลยอะเพราะฉะนั้นแม้ว่าไฟล่าสุดที่เต็งหนึ่งจะสามารถเอาชนะแชร์แมงได้แต่ว่าเราก็เห็นแล้วว่าสูสีมีโอกาสที่เต็งหนึ่งจะแพ้ได้เลยในวันนั้นแล้วมีโอกาสที่เต็งหนึ่งจะชนะได้คือเอาง่ายๆว่าคือจังหวะใครดีกว่าก็สามารถน็อกเอาท์กันได้เลยเพราะมันตัวใหญ่แล้วก็หมัดหนักกันทั้งนั้นเลยแต่ว่าสิ่งที่เต็งหนึ่งเสียเปรียบก็คือส่วนสูงแน่นอน ใครที่ไปหนึ่งร้อยแปดสิบต้นๆเนี่ยก็จะแบบหรือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบปลายๆเข้ารุ่นนี้ปุ๊บก็จะเสียเปรียบทันทีเพราะว่าตัวใหญ่จริงๆเราจะไล่เรียงไปทีละคนว่าหากเต็งหนึ่งเข้าสู่รุ่นเจ็ดสิบหรือเจ็ดสิบเอ็ดกิโลตรงนี้ ไหวไม่ไหวถ้าเต็งหนึ่งเจอกับคนคนนั้นมันจะเป็นยังไงเชียร์เต็งหนึ่งเต็มที่ไม่ใช่เป็นเพราะว่าเอ่อเราเป็นเพื่อนกันใน TikTok อะไรแบบนั้นแต่ว่าเป็นเพราะผมรู้สึกว่าชื่นชอบ character เขาแบบแม้เขาจะมีฝีมือแต่ผมรู้สึกเขาไม่ถือตัวอีกอย่างหนึ่งก็คือติดตามมานาน คือสมัยก่อนอะถ้าย้อนกลับไปเมื่อสิบปีที่แล้วอะ ผมเนี่ย จะเชียร์อยู่ไม่กี่คนเมื่อก่อนผมจะดูเต็งหนึ่ง ดูบัวขาว ซุปเปอร์บอน ชิงกิสอาราซอฟเท่านี้เลยผมดูประมาณเนี้ยถ้าไม่นับแบบพวก ยู เอฟ ซี นะซึ่งหน้าทีวีก็จะมีผมกับพ่อที่จะชอบนั่งดูเต็งหนึ่งกันบ่อยๆคือทุกครั้งที่เขาต่อยแหละว่างั้นสืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบันเทรนด์การดูมวยหรือว่าวิธีแนวคิดอะไรของผมต่างๆผ่านมาสิบปีมันก็เปลี่ยนไปจากที่เคยดูมวยแบบคนไทยชนะบ่อยๆอะไรเงี้ยก็จะชอบเริ่มชอบมวยที่สูสีมากกว่าเริ่มชอบคนไทยเก่งๆปะทะต่างชาติเก่งๆอะไรแบบเนี้ย แต่ไม่ได้ชอบแบบ เหมือนเมื่อก่อนแล้วเมื่อก่อนชอบดูคนไทยอัดต่างชาติอะไรอย่างงี้แต่พอมาตอนนี้ปุ๊บรู้สึกว่าเออ ถ้าต่างฝ่ายต่างเก่งมันสู้กันรู้สึกสนุกกว่าอย่างเช่นดูเคียมรันนบติอะไรเงี้ยก็จะเพลินโอ้โหสุดยอดโคตรเก่งเลยดูแล้วใครก็สู้ยากจริงๆก็เปิดใจกว้างมากขึ้นยอมรับฝีไม้ลายมือของคนทุกๆชาติ ถ้าเขาเก่ง เต็งหนึ่งย้ายรุ่นมาอุปสรรคมีใครบ้างหากจะเอาเข็มขัดไปที่โจณัฐวุฒิ แม้จะชอบเต็งหนึ่งแม้จะเชียร์เต็งหนึ่งแต่พอถึงตอนวิเคราะห์ต้องตรงๆต้องพูดออกไป แน่นอนถึงหน้าจอปุ๊บผมเชียร์เต็งหนึ่งแน่นอนแต่ตอนวิเคราะห์ผมต้องวัด skill กับ skill หมัดใครดีกว่าเท้าใครดีกว่า step เท้าใครดีกว่าจังหวะใครดีกว่าต้องพูดออกไปตรงๆนะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวการวิเคราะห์จะบิดเบี้ยวไปซะหมดส่วนคนเห็นต่างถ้ารู้สึกว่า ผมไปบอกว่าเต็งหนึ่งหมัดหนักกว่าแต่คุณรู้สึกว่าไม่ใช่ โจณัฐวุฒิหมัดหนักกว่าก็สามารถแสดงความคิดเห็นส่วนตัวกันได้เลยนะ มองต่างได้แต่ว่าพอถึงตอนนี้เขาสู้กันจริงๆก็ผลอาจจะเป็นคนละแบบก็ได้ เทียบการเตะก่อนผมว่าโจณัฐวุฒิเตะหลากหลายมากกว่าเต็งหนึ่งมีลูกเตะผสมผสานกับการชกเนี่ยลูกชุดอะมากกว่าเต็งหนึ่งนะเพราะฉะนั้นเรื่องการเตะหลากหลายผมให้โจณัฐวุฒิแต่ถ้าเรื่องเตะหนักหน่วงผมให้เต็งหนึ่งแต่ก็ต้องดูอีกทีหนึ่งว่าการอยู่ในเวทเจ็ดสิบแปดกิโลพอลงมาเจ็ดสิบเอ็ดเนี่ยลูกเตะของเขาจะเบาลงหรือเปล่าหรือยังคงหนักหน่วงเหมือนเดิมอันนี้ต้องไปดูกันอีกทีหนึ่งแต่ว่าผมมีความรู้สึกว่ายังไงก็เต็งหนึ่งเตะหนักกว่าแน่นอนเรื่องหมัด speed ของหมัดเนี่ยยังไงก็โจณัฐวุฒิต่อยเร็วแล้วก็ต่อยแม่นด้วยแต่ หากเป็นความหนักหน่วงของหมัดยังไงก็เต็งหนึ่ง โดนเปรี้ยงหนึ่งมีโอกาสร่วงได้ทันที ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าคุณมองยังไงนะว่าระหว่างการต่อยหมัดที่เร็วกว่าการอัดเต็มเหนียว แบบไม่ได้ปล่อยลูกชุดอะไรเยอะนะอาจมีลูกชุดบ้างแต่ว่าถ้าเกิดว่า เวลาที่เขาล็อกเป้าแล้วกะจะใส่เต็มๆกะเพื่อเอาน็อกอะส่วนใหญ่จะเป็นหมัดแบบเดี่ยวๆแต่หนัก หมัด one punch man แบบไหนดีกว่ากัน หากเต็งหนึ่งชนโจณัฐวุฒิเต็งหนึ่งคงจะลำบากมากๆถ้าเจอกับโจณัฐวุฒิ ส่วนโจเองก็ต้องระมัดระวังอย่าให้เต็งหนึ่ง ต่อยโดนเพราะว่าหมัดเขาหนักมาก แค่คิดก็โคตรน่าสนุกเลยคนต่อไป เต็งหนึ่งถ้าชนกับปรมปมปมปุยเนี่ย ผมว่ามีโอกาสที่ เต็งหนึ่งจะเพลี่ยงพล้ำได้เหมือนกันคือคนนี้ก็สูงแบบหนึ่งร้อยเก้าสิบบวกลบแถวๆนั้นเหมือนกันอะบวกกับว่าเราเคยเห็นเขาน็อกเอาท์โจณัฐวุฒินั่นแปลว่าหมัดเขาคงจะหนักมากๆแต่ผมมีความรู้สึกว่า ถ้าเจอเต็งหนึ่งยังไงมันเหมือน เหมือนเต็งหนึ่งเคยสู้กับพวกแบบสูงประมาณเนี้ยแต่สามารถจัดการได้อย่างล่าสุดอะที่สู้กับแชร์แมงอะแล้วแชร์แมงใหญ่กว่ามากเลยอะ เพราะฉะนั้นปรมปมปมเนี่ยอาจจะสู้เต็งหนึ่งไม่ได้ผมมองอย่างนั้นนะคือเขาอาจจะเก่งมากๆเวลาเจอโจณัฐวุฒิเวลาเจอคนอื่นๆในรุ่น แต่ผมรู้สึกว่าเขาอาจแพ้ทางเต็งหนึ่งก็เป็นไปได้นะสำหรับเริ่มปั๊มปั๊มปั๊มบันเนี่ย เราก็ยังพูดได้ไม่เต็มปากเพราะว่าเราเห็นฟอร์มเขายังไม่เยอะ ยังไม่เคยเห็นเขาเจอกับซุปเปอร์บอลหรือว่าตะวันฉายหรือสิทธิชัยหรือชาโดก็แล้วแต่ติดเครื่องหมายคำถามไว้ก่อนสำหรับปรำปับปุบปุมส่วนคนต่อไปสิทธิชัย ถ้า เป็นแบบนี้เต็งหนึ่งเหมือนเป็นการถูกทดสอบอย่างหนักหน่วงเพราะนี่คือแชมป์กลอรี่ถึงแม้ว่าไฟต์หลังๆมาอาจจะผิดฟอร์มไปบ้าง แต่ยังไงสิทธิชัยก็ยังเป็นสิทธิชัยและผมคิดว่าสิทธิชัยยังพัฒนาอีกคนเราไม่ใช่แบบพอถึงเส้นที่มันจะลงกราฟลงอ่ะไอตอนขึ้นก็ขึ้นนะแต่ไอถึงตอนที่มันลงอ่ะบางคนมันลงแล้วมันดาวไปเลยก็มีแต่ผมมองว่าสิทธิชัยอ่ะมันไม่ลงตลอดอ่ะเดี๋ยวผมว่ามันมีขึ้นผมก็เลยรู้สึกว่าสิทธิชัยกับเต็งหนึ่งเนี่ยเป็นคู่ที่แบบ เรียกว่าคู่หยุดโลกได้นะโอเคถ้าเป็นสิทธิชัยเวอร์ชั่นเก่ายังไงผมก็คิดว่าการป้องกันตัวยังคงดีเยี่ยม แต่ถ้าเกิดว่าดูไฟต์ตอนเจอนิโค เหมือนหลายคนจะเห็นจุดอ่อนบางอย่างของสิทธิชัย ซึ่งอาจถูกแก้ในอนาคตก็เป็นไปได้นะ แต่เอาฟอร์มปัจจุบันก่อน ผมว่า ผมให้เต็งหนึ่งเหลื่อมๆดูดีกว่า และถ้าเกิดว่าเป็นเต็งหนึ่งปะทะ ชาโด ลูกถีบยังไงก็ชาโดดูดีกว่าเต็งหนึ่ง ลูกเตะ ชาโดก็หลากหลายกว่าเต็งหนึ่ง จังหวะในการเตะ จังหวะดักเตะ เคาน์เตอร์คืนด้วยการเตะ ชาโดดูเหนือกว่า แต่ลูกเตะที่หนักหน่วงยังไงก็เต็งหนึ่ง การใช้หมัดของชาโดผมคิดว่าต่อยได้ดีเลยนะ แต่ถ้าเป็นหมัดโดยรวมแล้วกัน ทั้ง speed หมัดทั้ง การใช้หมัดจังหวะของการใช้ความหนักหน่วง มองโดยรวมผมให้เต็งหนึ่งเรื่องหมัด ชาโดกำลังมาแรงชะมัดเลยอะ คนคนนี้ยังเดายากอยู่ ผมยังมีข้อมูลเขาน้อยอยู่นะ เดี๋ยวค่อยรวบรวมอีกทีเวลาแบบคุณคอมเมนต์อะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะดูแล้วกันว่าคนอื่นเขาคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับชาโดเขาอยู่ระดับที่แบบเหนือกว่าเต็งหนึ่งหรือยัง แต่ณตอนนี้ระหว่างชาโดกับเต็งหนึ่งผมคิดว่าเต็งหนึ่งจัดการได้ เต็งหนึ่งอาจเป็นฝ่ายชนะได้นะ คนต่อไปโอ้อันนี้โคตรหินเลยอะเต็งหนึ่งกับนิโคคาริโล นี่เป็นโจทย์ที่โคตรยากสำหรับเต็งหนึ่งเลยอะนิโคนี่ คือถ้าตัดตอนที่เขาเจอนาบิลออกนะ คนนี้พิลึกมากเลย จะว่าโคตรเก่ง ก็ผมยังเอะใจว่าโคตรเก่งจริงหรือเปล่าวะยังเอะใจอะว่าเฮ้ยมันมีบางจุดที่ผมรู้สึกว่า มันยังไม่ใช่ มันยังไม่ได้ระดับเคียมรันอะแต่ พอไปน็อกเอาท์สิทธิชัยอีกอะไรวะคนคนนี้ ทำไมเก่งงี้วะเพราะฉะนั้นผมยังมีเครื่องหมายคำถามสำหรับ นิโคอยู่นะขอดูต่อไปอีกหน่อยวัด skill ก่อนละกัน skill การเตะนิโคกับ เต็งหนึ่งยังไงก็เต็งหนึ่งเตะหนักกว่าชัวร์ไม่ใช่แค่เตะหนักผมมองว่าจังหวะในการ หาช่องในการเตะยังไงผมก็ให้เต็งหนึ่งด้วยรูปร่างความแข็งแรงผมว่าเต็งหนึ่งไม่แพ้แน่พอเขาลดน้ำหนักลงมาซึ่งแน่นอนไขมันอะไรต่างๆมันจะมันจะดูลีนมากขึ้นจะเห็นมัดกล้ามชัดขึ้น บวกกับว่าเขาเจอแรงปะทะหนักๆมาโดยตลอดในรุ่นที่สูงกว่าในรุ่นที่น้ำหนักมากกว่า เพราะฉะนั้นยังไงแรงปะทะความแข็งแรงผมให้เต็งหนึ่งแน่นอน ถึงนิโคจะแบบ เวลาต่อยแต่ละครั้ง เนื้อตัวเขาอะดูราวกับพวกที่แบบไม่ได้อยู่ในรุ่นนั้นๆอะสมมติว่าเขาอยู่ในรุ่นแบบรุ่นนาบิลซูเปอร์เล็กอะเคียมรันอย่างเงี้ย นิโคจะดูใหญ่กว่าคู่ต่อสู้เสมอไม่รู้เขาเล่นกล้ามยังไงไม่รู้เขามีวิธีการอะไรของเขานะถึงแม้ว่าหากว่า ถ้าอยู่รุ่นนั้นน่ะนิโคอาจจะ สู้ยากถ้าเกิดเจอเคียมรันพอมาในรุ่นนี้ก็อาจจะดูมีความหวังมากขึ้นแต่ว่าหากเต็งหนึ่งมาด้วยเนี่ยแข็งแรงผมให้เต็งหนึ่งอยู่ดีส่วนเรื่องหมัดต่อยหลากหลายมากกว่ายังไงก็นิโคคาริโล วงใน นิโคชอบเข้าวงในนะ แล้วเข้าไปไม่ได้แบบตีเข่าถูขี้ไคลไม่ใช่นะคือไม่ใช่แบบพอบีบเข้าวงในปุ๊บถูขี้ไคลคู่ต่อสู้จนขาวจั๊วอย่างนี้ไม่มีนะสับศอก และเทคนิคการวางแขนการไล่แขนเพื่อเอาศอกยัดที่หน้าคู่ต่อสู้เนี่ยนิโคโคตรโหดเลยอะแต่ผมคิดว่าด้วยประสบการณ์ของเต็งหนึ่งคงจะไม่ได้โดนศอกนิโคง่ายๆแต่เรื่องศอกยังไงก็ต้องบอกว่านิโคดีกว่าแต่สิ่งที่ เต็งหนึ่งจะมีมากกว่าคือพลังกำปั้น ที่ถ้านิโคโดนเข้าไปผมว่ามีโอกาสนอนสูงมากเพราะฉะนั้นหากนิโค ขึ้นไปสู้กับเต็งหนึ่งเนี่ยบางทีเราอาจจะต้องเตรียม ที่นอนเนี่ยเอาไปด้วยเพราะคู่นี้ยังไงก็ต้องมีคนนอนคนใดคนหนึ่งนอนแน่นอนอ่ะ นิโคก็ชอบน็อกเอาท์คู่ต่อสู้ เต็งหนึ่งก็ชอบสอยคู่ต่อสู้คู่นี้โคตรพูดยากเลยแต่ถ้าให้เลือกหนึ่งคนว่า น่าจะเป็นใครที่ดูดีกว่าผมคิดว่าเต็งหนึ่งดูดีกว่าพอไล่รายชื่อเส้นทางในการล่าแชมป์ของเต็งหนึ่ง ดูยากลำบากจังเลยแต่ละคนโคตรหินเลยอะคนต่อไปคือซุปเปอร์บอนเต็งหนึ่งอาจจะเจอกับ คนมาหลากหลายนะแต่ผมเชื่อว่ายังไม่เคยเจอสไตล์ซุปเปอร์บอนแน่นอนคนคนนี้ฉลาดแล้วก็มีเทคนิคเยอะรู้อีกฝ่ายออกสองหมัดเนี่ยต้องแก้ยังไง แล้วไม่ได้แก้เฉยๆสวนคืนด้วยลูกเตะลูกเตะก้านคออ่านเกมคู่ต่อสู้เก่งถ้าอีกฝ่ายไม่ได้มีความเร็วแบบเร็วกว่าอย่างชัดเจนหรือว่ามีลูกถีบที่เด่นกว่าอย่างชัดเจนเนี่ย จัดการซุปเปอร์บอนยากมากเพราะฉะนั้นถ้าเต็งหนึ่งจะชนะซุปเปอร์บอนได้เนี่ยหนึ่งเลยต้องเร็วกว่าซึ่งผมมองว่า ถ้าเต็งหนึ่งตอนนี้อาจจะยังช้ากว่าซุปเปอร์บอน แต่ถ้าเต็งหนึ่งในตอนที่ลดน้ำหนักแล้วอ่ะเรายังพูดไม่ได้ว่าเขาจะเร็วกว่านี้ไหมอ่ะเพราะว่าเรายังไม่เห็นแต่ ตามหลักการนะคนเราพอตัวเล็กลงรีดไขมันออกไปเยอะ ยังไงก็ต้องเกิดความคล่องตัวมากขึ้นอ่ะวัดลูกเตะระหว่างเต็งหนึ่งกับซุปเปอร์บอนยังไงก็ต้องซุปเปอร์บอนจังหวะสวนกลับเคาน์เตอร์ยังไงก็ต้องซุปเปอร์บอน การถีบ ยังไงก็ออกซุปเปอร์บอน ร่างกายแข็งแรงถ้าเป็นส่วน body ส่วนขาส่วนแขนส่วนอะไรต่างๆเวลาโดนแบบแรงปะทะ ผมคิดว่าซุปเปอร์บอนกับเต็งหนึ่งก็สูสีกันนะเพราะซุปเปอร์บอนเองก็ไม่เคยเห็นเวลาเขาโดนจ้วงท้องแล้ว ลงไปนอนอะไรเงี้ยไม่เคยส่วนใหญ่เขาโดนต้องโดน ตรงปลายคางหรือโดนใบหน้าเขาถึงจะร่วงแต่ถ้าเกิดเป็น body เนี่ยผมคิดว่าซุปเปอร์บอนก็แข็งแรงอาจจะไม่แพ้เต็งหนึ่งเลยมั้งแต่ว่าเต็งหนึ่งเขาแข็งจริงนะไอ้ส่วนร่างกายส่วน body อะ แล้วถ้าต้องเลือกแค่คนเดียวไม่เอาเสมออะ ผมว่า ให้เต็งหนึ่งก่อนแล้วกันเพราะเต็งหนึ่งเขาเจอแรงปะทะหนักๆมาโดยตลอดเพราะรุ่นน้ำหนักเขาใหญ่กว่า ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นเต็งหนึ่งทีนี้ ไอ้ส่วนใบหน้าเนี่ยหลายคนบอกว่าซุปเปอร์บอนคางเปราะซึ่งเปราะจริงหรือไม่จริงนั้นอีกเรื่องนะ ผมคิดว่า ไอ้จุดที่เขาโดนอะคำถามคือใครบ้างไม่ร่วงวะคือเขาเรียกว่ามันเป็นจุดสำคัญอะ ซึ่งหากเป็นคนอื่นโดนปลายคางด้วยน้ำหนักหมัดประมาณนั้นอะยังไงก็มีโอกาสร่วงกันทุกคนมั้งการใช้หมัดซุปเปอร์บอนไม่ได้มีจุดเด่นตรงหมัดนะณปัจจุบัน ส่วนเต็งหนึ่งชอบน็อกคู่ต่อสู้ด้วยหมัด เพราะฉะนั้นเรื่องหมัดผมให้เต็งหนึ่งถ้าซุปเปอร์บอนโดนหมัดของเต็งหนึ่งเข้าสักเปรี้ยง ผมว่ามีโอกาสที่จะเป็นฝ่ายเต็งหนึ่งที่เอาชนะได้แต่ถ้า เต็งหนึ่งโดนซุปเปอร์บอนวางกับดักแล้วใช้จังหวะเคาน์เตอร์ที่เขาเก่งอะ เต็งหนึ่งก็มีโอกาสโดนซุปเปอร์บอนกินเหมือนกันอะแต่ถ้าต้องเลือกหนึ่งคน ความครบเครื่องอยู่ที่ซุปเปอร์บอน แต่หมัด ที่เขาเรียกว่าอะไรปิด job อะที่แบบเปรี้ยงเดียวเปลี่ยนเกมอะมันอยู่ที่เต็งหนึ่งเดี๋ยวดูก่อนดีกว่าคนอื่นว่าไงคือซุปเปอร์บอนเนี่ย เคยโดนพวก speed หมัดเร็วๆและหนักหน่วงเนี่ยต่อยร่วงก็จริง แต่คนที่ต่อยเขาร่วงส่วนใหญ่จะเป็นพวกที่ speed หมัดแบบเร็วโคตรๆเลยอะ ซึ่งเต็งหนึ่งต่อยหนักและถ้าต่อยโดนร่วงก็จริงแต่ speed หมัดของเต็งหนึ่งไม่ได้เป็นแบบมารัตกิกอเรียนหรือชิงกิสลาซอฟหรือถ้าเปรียบเทียบก็คือเต็งหนึ่งไม่ได้เป็นสไตล์เคียมรันอะไม่ได้แบบมี speed หมัดแบบนั้นอะแต่หมัดเขาหนักนึกออกไหมเพราะฉะนั้นจะบอกว่าซุปเปอร์บอนแพ้ทางมวยหมัดแบบเต็งหนึ่งหรือเปล่าก็ไม่ใช่ซุปเปอร์บอนไม่ได้แพ้มวยหมัดแบบนี้แต่เต็งหนึ่งเองก็อย่างที่เราเห็นตอนเจอแชร์แมงอะ อย่าให้โดน มีเปลี่ยนเกมชิ้นที่อาจจะใหญ่ที่สุดสำหรับเต็งหนึ่งในการเอาเข็มขัดรุ่นนี้มา ก็คือเจ้าของเข็มขัดตะวันฉาย ถ้าวัดเรื่องของ speed ตะวันฉายดูเหนือกว่าซุปเปอร์บอนอีกนะตอนที่เจอกันแน่นอนซุปเปอร์บอนมีข้อดีอีกแบบหนึ่งแต่เรื่องความเร็วอะยังไงตะวันฉายก็ดูดีกว่าซุปเปอร์บอนจังหวะเคาน์เตอร์ซุปเปอร์บอนอาจจะแบบ เอ่อดูหลากหลายกว่าตะวันฉายแต่เรื่องความเร็วเนี่ยมันเป็นปัญหามากเลยผมคิดว่าเต็งหนึ่งอาจจะต้องลำบากมากๆเลยหากเจอตะวันฉายอะจะฝ่าลูกถีบของเขาเข้าไปเพื่อใช้หมัดยังไงเพราะเต็งหนึ่งเนี่ยจุดเด่นเขาน็อกเอาท์ด้วยหมัดเราเห็นบ่อยที่สุด เพราะฉะนั้นจะปิดเกมผมคิดว่าเต็งหนึ่งต้องเข้าระยะที่แบบ เปรี้ยงเข้าเต็มๆหน้าอะไรเงี้ยซึ่งตะวันฉายเขาจะมีลูกถีบลูกออกลูกเตะแล้วก็มีหมัดชุดมีอะไรของเขาอะ ฉะนั้นไปทีละจุดแล้วกันเรื่องเตะ ตะวันฉายดูดีกว่าเต็งหนึ่งแต่เต็งหนึ่งเตะหนักกว่าหรือเปล่าวะเดี๋ยวนะ ตอนนี้เนี่ยหลายคนมองว่าตะวันฉายคือคนที่เตะหนักที่สุดเพราะเขาเคยเตะหลายคนแขนหักขาหักใช่ไหมหลายคนเริ่มมองว่า อันนี้แหละคือเตะหนักมากๆแต่อย่าลืมนะเต็งหนึ่งเนี่ย เตะโคตรหนักเลย แม้จะลดน้ำหนักลงมายังไงเขาก็ยังเตะหนักอยู่ดีอ่ะเพราะฉะนั้นใครเตะหนักกว่าถ้าต้องเลือกหนึ่งคนน่ะ ต้องยอมรับตะวันฉายเตะโคตรหนักจริงๆ แต่ยังไงผมให้เต็งหนึ่งความแข็งแรงของร่างกายไม่ค่อยได้เห็นตะวันฉายโดนซัดตรง หน้าท้องตรงซี่โครงแล้วร่วงนะส่วนใหญ่ก็จะโดนบนใบหน้าเหมือนกัน เช่นเดียวกับเต็งหนึ่งก็ส่วน body เขาแข็งแกร่งเหมือนกันผมมองว่าเต็งหนึ่งแข็งแรงกว่า เพราะแรงปะทะของรุ่นที่เขาอยู่ มันพวกตัวใหญ่แล้วก็ใหญ่โคตรๆดูดิมิทรีที่เขาเจอดิ คือถ้าไม่เข้าจุดสำคัญเต็งหนึ่งก็ไม่ร่วงอ่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องความแข็งแรงผมให้เต็งหนึ่งมากกว่าตะวันฉายหมัดชุดเต็งหนึ่งอาจจะเป็นรองตะวันฉายนะผมมองว่าตะวันฉายมีหมัดชุดแล้วก็เขาเคยใช้หมัดชุดของเขาเนี่ยจัดการซุปเปอร์บอนมาแล้วเพราะฉะนั้นมีมากกว่าเต็งหนึ่งแน่นอนส่วนความหนักหน่วงของหมัดยังไงก็ต้องเป็นเต็งหนึ่งคือผมพูดมา หลายต่อหลายคนน่ะสุดท้ายแล้วผมมักจะฟันธงว่าเต็งหนึ่งต่อยหนักกว่า หนึ่ง สอง สาม สี่หลายๆคนมาตลอดเลยแล้วผมเชื่อว่าหมัดของเขา มีโอกาสทำงานด้วยนะคุณลองไปคิดต่อเองแล้วกันคุณคิดว่าความหลากหลายในการใช้หมัดของตะวันฉาย กับหมัดเปรี้ยงเดียวจอดของเต็งหนึ่งอะ ถ้ามันชนกันน่ะ ใครมันจะเป็นฝ่ายชนะ มวลโดยรวมระหว่างตะวันฉายกับเต็งหนึ่ง ดูแล้ว ทักษะเหนือกว่าคงเป็นตะวันฉายแต่ทีเด็ดทีขาด เปรี้ยงเดียวเปลี่ยนเกม ผมให้เต็งหนึ่งนี่ก็คือเส้นทางที่เต็งหนึ่งจะต้องเจอหากว่าเปลี่ยนรุ่นมาตรงนี้ซึ่งเปลี่ยนแน่เพราะเขาให้สัมภาษณ์มาแล้วว่าเขาต้องการเปลี่ยนละโดยส่วนตัวผมมองว่าควรเปลี่ยนจริงๆ เพราะอยู่รุ่นนั้นเสียเปรียบมากๆเลยทั้งส่วนสูงร่างกายต่างๆเนี่ยแรงปะทะอะไรเงี้ยมันมีความเสี่ยงสูงมากเลยรุ่นนั้นอะแต่พอลดรุ่นลงมาผมคิดว่าเต็งหนึ่งจะดูดีขึ้นเป็นอย่างมากติดก็แต่ว่า นั่นแหละเส้นทางที่ไล่เรียงชื่อต่างๆมาเนี่ย มันโคตรหินจริงๆ คุณว่าเต็งหนึ่งจะเอาเข็มขัดมาได้ไหม เข็มขัดที่ตอนนี้เจ้าของเข็มขัดก็คือตะวันฉายและซุปเปอร์บอนก็จ้องจะเอาอยู่เข็มขัดอันนั้นอะ ผมขอใส่ชื่อเข้าไปอีกสัก คนสองคนได้ไหม ถ้าเต็งหนึ่งมารุ่น เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ดกิโลแล้วเนี่ย ผมว่ามีโอกาสนะที่จะ มวยไทยบ้างคิกบ็อกซิ่งบ้าง เพราะฉะนั้นถ้ายกเอารายชื่อของพวกคิกบ็อกซิ่งเข้ามาเสริมเนี่ยก็จะพบว่าเต็งหนึ่งอาจต้องปะทะกับมารัตกริกอเรียน โอ้ชิบหายเลยอ่ะคือ มันมีความคล้ายกับ ดิมิทรีคนที่น็อกเอาท์เต็งหนึ่งอ่ะแล้วก็ถูกยกเลิกการแข่งขันอะ สไตล์ของมารัตเกรี้ยวกราดแบบนั้นแต่อาจจะช่ำชองยิ่งกว่าอีกนะ เพราะว่ารายนี้ไม่กลัวลูกเตะเตะได้เตะมาเจาะยางได้เจาะมาไม่เกี่ยวเดินเข้าใส่อย่างเดียวเพราะฉะนั้นหากเต็งหนึ่งโดนประชิดตัวผมคิดว่า อาจโดนมารัตกริกอเรียนสอยร่วงแต่ถ้าเต็งหนึ่งเคาน์เตอร์ได้สักหมัด มารัตก็ ซีแหงแก่ได้เหมือนกัน ฉะนั้นหากไปคิกบ็อกซิ่งด้วยเอากติกานี้ด้วยซึ่งพวกนักมวยเนี่ยนะ ส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเขายื่นอะไรมาเนี่ย บางคนเอาหมดนะคือบางคนเขามองเป็นความท้าทายเป็นประสบการณ์ชีวิตของเขาเป็นสิ่งที่เขาอยากก้าวข้าม เพราะฉะนั้นผมคิดว่ามีโอกาสนะถ้าเขามารุ่นนี้แล้วอ่ะ ยังไงก็ต้องควบกติกาอื่นด้วยแน่ๆเลยคนต่อไปเต็งหนึ่งปะทะชิงกิสอาราซอฟคืออาราซอฟนี่หลากหลายมากเลย สัมภาษณ์ที่ออกช่องของสินสมุทรดูเหมือนเขาจะ comeback นะเตรียมพร้อมแล้วนะที่จะกลับเข้าสู่เวทีของ ONE อีกครั้งหนึ่งแล้วถ้าเกิดว่าได้ปะทะกับเต็งหนึ่งนะจากที่ผมพูดเสมอว่าเต็งหนึ่งนั้นหมัดหนักกว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกพูดมาหลายชื่อมากเต็งหนึ่งหมัดหนักกว่าทุกคนเลย ผมเว้นเอาไว้ ตรงชิงกิสอาราซอฟกับมารัตกริกอเรียนนะเพราะว่า นี่ก็หมัดหนักไม่แพ้กันหมัดเต็งหนึ่งถ้าโดนชิงกิสก็มีโอกาส ซีได้เหมือนกันนะ แต่หมัดของชิงกิสถ้าโดนเต็งหนึ่งก็มีโอกาสร่วงเหมือนกัน แต่ความหลากหลายของการใช้หมัดยังไงก็เป็นชิงกิสอาราซอฟ ความหลากหลายของการใช้ footwork ชิงกิสดีกว่าเต็งหนึ่ง ทักษะการเตะชิงกิสดูเหนือกว่าเต็งหนึ่งนะ ร่างกายผมมองว่าสูสีเลย เต็งหนึ่งก็แข็งแรงชิงกิสอาราซอฟก็แข็งแรง แต่ผมให้ทางเต็งหนึ่ง นิดหนึ่งเต็งหนึ่งดูดีกว่า เพราะว่าผมเคยเห็นตอนชิงกิสอาราซอฟโดนแรงปะทะหนักๆของมารัตกริกอเรียนอ่ะ ผมรู้สึกว่าเฮ้ยร่างกายเขาก็มีมีบางจุดที่แบบ ไม่ได้แบบ แข็งเท่ากับกริกอเรียนอะนึกออกไหมแต่ความหลากหลายแน่นอนชิงกิสมีมากกว่าอยู่แล้ว ถึกอึดถึกอะไรเงี้ยยังไงผมมองว่ายังไงก็เป็นเต็งหนึ่งอ่ะมวลโดยรวม skill การต่อสู้ ชิงกิสอาราซอฟดูเหนือกว่าเต็งหนึ่งส่วนเต็งหนึ่งปะทะโนอิริคู่นี้จะเป็นคู่ที่โคตรน่าดูเลย เพราะว่าโนอิริเนี่ย ชอบ เดินเข้าไปแล้วเต็งหนึ่งก็ชอบอัดหมัดปังปังปังแต่โนอิริจะ แล้วรอจังหวะแบบ ถ้าโดนนะเต็งหนึ่งอาจจะมีอาการได้นะคู่นี้โคตรสูสีเลยเต็งหนึ่งเตะหนักโนอิริก็เตะหนักแต่โนอิริขาแข็ง ร่างกายแข็งโดนต่อยลำตัวไม่ทรุดนั่นคือโนอิริ เรื่อง body จากที่ผมบอกว่าเต็งหนึ่งเหนือกว่าคนอื่นตลอดเลยอะหลายคนแล้วเนี่ยแต่ถ้าเทียบกับโนอิริผมคิดว่าสูสีโนอิริก็ร่างกายไม่แพ้เต็งหนึ่งแน่เพราะเคียวคุชินมันแข็งจริงๆต้องยอมรับทักษะการใช้หมัด โนอิริดูดีกว่า ความหนักของหมัด ตอนที่ตะวันฉายโดนหมัดโนอิริ ก็บอกได้ชัดเจนว่าหมัดเขาหนักมากตอนที่รุกิยะอันโปะที่โคตรจะพริ้วอะโดนหมัดของโนอิริก็ทรุดเหมือนกัน เพราะฉะนั้นความหนักหน่วงผมให้เท่ากันเลยผมว่าโนอิริหมัดหนักพอๆกับเต็งหนึ่งนะแต่เป็นคนละหมัด ผมมองว่าของเต็งหนึ่งจะเป็นหมัดหมัด cross ส่วนโนอิริเนี่ยหมัดอัปเปอร์คัตก็หนัก แต่ที่เขาชอบคือหมัดฮุกจะฮุกลำตัวหรือฮุกใบหน้าก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นหนักคนละแบบ หนักคนละหมัดกัน ถ้าเป็นคิกบ็อกซิ่งฟันธงแบบนี้แล้วกันถ้าชิงกิสอาราซอฟไม่อยู่แล้ว ผมมองว่าเต็งหนึ่งมีโอกาสได้เข็มขัดแต่ถ้าชิงกิสอาราซอฟยังเฝ้าอยู่ตรงนั้น แล้วไม่ยอมถอนตัวไปอ่ะจะเป็นงานยากมากๆเลยสำหรับเต็งหนึ่งก็โชคดีอยู่อย่างหนึ่งที่คิกบ็อกซิ่งรุ่นนี้ไม่มีเคียมรัน เพราะถ้าเคียมรันอยู่ตรงนั้นแล้วก็